สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็วันนี้เรามา ดูวิธีการแปลงบล็อกไฟฟ้านะครับ เป็นหัวเจาะสว่านนะครับ อันนี้บล็อกไฟฟ้าไร้สายนะครับ หรือว่าบล็อกแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ เราจะแปลงเป็นหัวสว่านได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็ไม่ใช่ว่าแถมหรอกเราซื้อเป็นชุดนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ตามนี้นะครับพี่น้อง FC นะมันมีอะไรมันจะประกอบยังไงบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นหัวจับดอกสว่านนะครับนี่หัวจับดอกสว่านนะครับ เวลาเราจะใช้งานให้เราหมุนเกลียวเข้าไปก่อนตรงนี้เกลียวขวาธรรมดานะตรงนี้เกลียวขวาธรรมดา เมื่อเราหมุนเกลียวขวาเข้าไปสุดแล้วให้แน่นแล้วนะครับ ให้ใช้น็อตเกลียวซ้ายนะน็อตเกลียวซ้ายขันจากข้างในล็อกอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวซ้ายนะครับเพื่อนๆนะเป็นน็อตเกลียวซ้ายขันล็อกอีกรอบหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราขันน็อตเกลียวซ้ายล็อกไปแล้วนะครับทีนี้นะครับมันจะมีโอลิง1ตัวกับสลัก1ตัวใช้งานยังไงนะครับเรามาดูกันนะ ตรงนี้นะครับให้ดูนะครับมันจะมีรู2รูเห็นไหม มันจะมีรู2รูนะเมื่อเราประกอบเข้าไปปั๊บนะครับ เราก็จะใช้สลักสอดลงไปนะครับเอาสลักสอดลงไปอันนี้สลักมันยาวเกินเราต้องไปตัดนะเราต้องเอาสลักมาแล้วก็เอาโอลิงมารัดสลักไว้ไม่ให้สลักหลุดนะครับเพื่อนๆนะเพราะอะไรล่ะนะครับถึงต้องรัดสลักไว้ก็เพราะว่าเวลาที่นะครับเวลาที่เราเจาะเนี่ยนะครับสว่านมันติดเราจะ ปรับให้มันถอยหลังแล้วเราก็ดึงช่วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ชุด หัวสว่านหลุดออกจากตัว บล็อกนะครับพี่น้องนะจึงต้องใช้สลักเป็นตัวบังคับนำศูนย์ไว้นะครับ นี่แหละนะครับเหตุผลที่เขาให้สลักมาเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ใช้ใส่สลักเข้าไปแล้วเราก็ ใช้โอลิงล็อกไว้นะครับนี่มันจะมีรูใส่สลักอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็มีอยู่แค่นี้นะครับทุกท่านนะ